หลังเจอพายุฝน เราจะพบเจอท้องฟ้าที่สดใสกว่าเดิมเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า ปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ หันมาโฟกัสสิ่งดีๆแม้เล็กน้อยแต่ละวัน เพื่อเพิ่มพลังจัดการวิกฤตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวพฤษภเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาใจและกลับมามั่นคงอีกครั้ง ไพ่บอกว่าคุณอาจเผชิญความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ใจสั่นไหว หรือมีเรื่องให้คิดถึงอดีตอยู่บ้าง แต่สิ่งเหล่านั้นจะพาคุณไปสู่ความเข้าใจใหม่ในความสัมพันธ์ และเปิดโอกาสให้คุณได้กลับมารักตัวเองอย่างมั่นคงกว่าเดิม นี่คือสัปดาห์ที่พลังของความจริงใจและความมั่นคงจะค่อยๆฟื้นขึ้นในชีวิตของคุณ พลังแรกของสัปดาห์มาจากไพ่สองถ้วย ไพ่แห่งความสัมพันธ์ ความเข้าใจ และการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีในความสัมพันธ์กับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก คนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิท เป็นช่วงที่หัวใจของคุณเปิดกว้าง และพร้อมแลกเปลี่ยนพลังดีๆกับผู้อื่นไพ่ยังหมายถึงการได้รับการสนับสนุนอย่างจริงใจจากคนรอบตัว หรือการได้พบคนที่เข้าใจในแบบที่คุณเป็นอย่างแท้จริง กลางสัปดาห์ไพ่สามดาบ ปรากฏขึ้น อาจมีเหตุการณ์บางอย่างที่กระทบใจเล็กน้อย เช่น การเข้าใจผิด คำพูดที่ไม่ตั้งใจ หรือการรู้สึกผิดหวังในบางสิ่ง แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงความสูญเสียที่ถาวร แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าความเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการไม่เจ็บ แต่คือยืนอยู่ได้แม้ในวันที่มีแผลในใจ ไพ่ยังบอกว่าหากคุณเปิดใจให้อภัย ทั้งตัวเองและคนอื่น คุณจะรู้สึกเบาและสงบขึ้นอย่างมาก เมื่อถึงปลายสัปดาห์ ไพ่ราชาเหรียญได้เข้ามาเติมเต็มพลังทั้งหมดอย่างมั่นคง ไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความมั่นคง และความสุขที่จับต้องได้ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากมา คุณจะเริ่มเห็นผลของความพยายามที่ลงแรงไว้ ชีวิตเริ่มเข้าที่มากขึ้น ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ไพ่ราชาเหรียญยังบ่งบอกถึงการกลับมาเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และรู้ว่าคุณสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ด้วยมือของตัวเองจริงๆแล้ว เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้งสามใบ สองถ้วย สามดาบ และราชาเหรียญ ไพ่ชุดนี้กำลังบอกกับชาวพฤษภว่า หลังจากความปวดใจเล็กน้อย จะมีแสงแห่งความมั่นคงรออยู่ข้างหน้า คุณจะได้เข้าใจหัวใจของตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ และเรียนรู้ที่จะรักษาความสัมพันธ์ด้วยความเข้าใจ ไพ่ยังบอกว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้จะมีพลังแห่งความสำเร็จ ความสงบ และความมั่นใจกลับมาหาคุณอย่างเต็มเปี่ยม ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆไว้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการทำนายแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ